เรียนพันตำรวจเอกทัศนาแสงงาม รองผู้บังคับการสนับสนุนทางอากาศประธานในพิธีที่เคารพ ตามนโยบายการบริหารราชการสำนักงานตำรวจแห่งชาติและแผนปฏิบัติราชการประจำปีของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนกำหนดให้มีการส่งเสริมสุขภาพร่างกายของข้าราชการตำรวจให้มีความแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจเพื่อเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ให้มีประสิทธิภาพ กองบังคับการสนับสนุนทางอากาศกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนได้ดำเนินการตามนโยบายดังกล่าวโดยได้กำหนดไว้ในแผนปฏิบัติราชการประจำปีพุทธศักราช 2585 ในยุทธศาสตร์ที่ 3 การสร้างความเข้มแข็งทางการบริหาร และได้จัดทำโครงการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสามัคคี ภายในหน่วยงานในระหว่างวันที่ 21 มกราคม ถึงวันที่ 24 เมษายน พุทธศักราช 2585 โดยกำหนดการแข่งขันมีทั้งหมด 5 ประเภท 1. ฟุตบอล 9 คน 2. บาสเกตบอลชายหญิง 3. วอลเลย์บอลชายหญิง 4. เซปักตะกร้อ 5. เปตองชายหญิง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ข้าราชการตำรวจได้มีกิจกรรมร่วมกัน ได้การออกกำลังกายและมีความรักความสามัคคีในหน่วยงานรวมทั้งเสริมสร้างความมีวินัยให้กับข้าราชการตำรวจ บัดนี้ได้เวลาที่เหมาะสมผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานได้กรุณาให้โอวาทและกล่าวเปิดการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสามัคคีภายในหน่วยประจำปีพุทธศักราช 2585 ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ก็อีกหลายปีนะครับ ครับ ท่านรองผู้ว่าการนะครับ กับการ นายตำรวจ นักกีฬา แล้วก็กองเชียร์นะครับ ที่รักของกับ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้รับเกียรติให้เป็นประธาน ในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬา เชื่อมความสามัคคีภายในหน่วยงาน ประจำปีงบประมาณ 2558 ในวันนี้ จากวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันกีฬาที่กล่าวมานั้น เพื่อเป็นการสนอง ต่อนโยบายการบริหารราชการ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อส่งเสริมให้ข้าราชการตำรวจได้มีกิจกรรมร่วมกัน และความรักความสามัคคีในหน่วยงาน รวมทั้งเสริมสร้างความมีวินัยให้กับ ข้าราชการตำรวจนั้น ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ คงจะดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยและบรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้ว ผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสามัคคีภายในหน่วยงานประจำปีงบประมาณ 2558 ณ บัดนี้
เอาลง ครับกราบขอบพระคุณท่านประธานนะครับ ขออนุญาต
มีรางวัลไหมเนี่ยรางวัลไอ้อะไรนะ
ครับท่านประธานจะมอบรางวัลเลยใช่ไหมฮะเดี๋ยวดูก่อนนะ
โอเค
ครับเดี๋ยวท่านประธานจะดูก่อนนะฮะว่าดรัมเมเยอร์